สวัสดีครับ พ้ออีกคือเก่านะครับผมกับวัยรุ่นเกษตรนะครับ มื้อนี้จะมาให้ความรู้นะครับผม เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ ลักษณะมันขึ้นลำนะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ข้อตายาวนะครับผม ตายืดๆ นะครับ คันแม่นเว้ากันก็ได้นะครับ ตายืดข้อยาวนะครับ คือลักษณะนี้ คือมันจะขึ้นลำหลายกว่าลงหัวนะครับผม อันนี้มันอายุเดือนกว่านะครับ มันอายุเดือนกว่าก็งามอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากมันจะขึ้นลำนะครับผม เพราะว่าเป็นหยังมันคือขึ้นลำติครับ หนึ่ง บางทีเฮาปลูกชิดเกินนะครับ ปลูกถี่นะครับ เขาเอิ้น บางทีเฮาใส่ฝุ่นหลาย แต่ว่าปลูกถี่ทีนี้นะครับ คือปลูกบ่ได้ตามสัดส่วนของเขานะครับ ก็เลยมาให้คำแนะนำนะครับผม ลักษณะข้อตายาวจั่งซี้นะครับ คือลักษณะขึ้นลำ จะบ่ค่อยลงหัวนะครับ ผลผลิตตกต่ำนะครับเนาะ คันเฮาปล่อยไว้ซะเลยนะครับ เฮาต้องฟ้าวนะครับผม รีบเอาปุ๋ยเกล็ดท้ายหลังหนักๆ นะครับ มาฉีด ฉีดเลยนะครับผม แต่ว่าอย่าฉีด 00 60 โดดๆ นะครับ เดี๋ยวมันจะน็อกนะครับ เพราะว่าลำมันจะบ่มีนะครับ มันจะสั้นนะครับ มันจะเตี้ย เพราะว่าเขาจะสร้างแต่หัวนะครับ คือเขาบ่มีไนโตรเจน เราต้องเลือกเอาตัวหน้าหลายแน่นะครับ ตัวกลางนี่บ่มีก็ได้นะครับ หรือสิเป็นว่าพวกชาลิเฟต 13 0 4 16 ก็ได้นะครับ เอามาฉีดเลย เพื่อซ่อยให้เขานะครับ ชะลอในการเจริญเติบโต ให้เขาลงหัวนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ คันแม่นท่อนพันธุ์เป็นแบบนี้นะครับผม นี่ มันเฮานะครับ เกิดมาเป็นแบบนี้นะครับ คือลักษณะนี้คือมันจะขึ้นลำอย่างเดียวนะครับ หัวหน่อยกว่านะครับ นี่นะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับผม ตายืดๆ นะครับ ตายืดๆ ยาวๆ นะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผม ที่บางทีเพิ่นก็บ่ฮู้ปานใดนะครับ บางทีเพิ่นบ่ฮู้ว่ามันขึ้นลำนะครับ มีแต่ว่ามันงามนะครับ คืองามไวแท้ มันคือขึ้นไวแท้จั่งซี้นะครับ แม่นครับผม นี่คือลักษณะมันขึ้นลำนะครับ นี่นะครับ <coughs> คือลักษณะมันขึ้นลำนะครับ จึงว่ามาให้คำแนะนำนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผม จะว่าได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ลักษณะมันขึ้นลำนะครับ ข้อตาเพิ่นจะยืดจะยาวนะครับ แต่ว่างาม